ไอ้เวน
แวน แวนเป็นไงบ้างวะ
เฮ้ ยมาสักทีด้วยพวกมึง
โอ้ยคิดถึงคิดถึง
ของเยอะใช่นะมึง
มันเป็นสไตล์ว่ะเพื่อน
ตายไหนวะ
สไตล์ของกูไง
มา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  เฮ้ยพวกมึงถ่ายรูปกัน ครับลุงครับ ถ่ายรูปไปหน่อยได้ไหมครับ
เออ
พวกมึงแพลนกันไว้ป่าวะว่าจะไปไหนบ้าง
กูอยากไปเกาะปราสาททราย
กูอยากไปดำน้ำดูฉลามว่ะ
มึงว่าจะไปไหนก่อนเดีย
จากหนังสือที่กูซื้อมานะเว้ยกูว่าเราควรไปที่นี่ก่อน
โอ้ไม่เห็นหน้าไปเลยไปอีกที่ดีกว่า
ที่ไหน
นี่ไงนี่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 สวยดีน่าไปสัตว์
ไม่เอามันร้อน
โอ้ยเรื่องมากว่ะจะไปไหน
จริงๆเว้ยมันร้อนมึงเชื่อกู
ดูสวยจะตายน่าไปเดียว
ไม่หรอกจริงๆดิ
มากูเลือกให้
เอ้ยขับรถไปอีดำเนี่ย
เฮ้ยไม่เอา เออขับรถไปมึงอะ
พกแม่ง
ช่างแม่งเหอะ ก่อนจะไปที่อื่นอะกูมีเพลงให้พวกมึงฟังว่ะ
เพลงอะไรวะ
เส้นทางลูกผู้ชาย มันก็มีตายมีเจ็บกันบ้าง อุปสรรคกีดขวาง เราต้องข้ามมันไปให้ได้ นี่แหละรสชาติของชีวิต เราเป็นคนกำหนดทางเดิน อย่ามัวแต่หลงเพลิดเพลิน กับภาพลวงตา
เดี๋ยว นี่เรามาถูกที่เปล่าวะ
ฉันเตรียมตัวไปทะเล ฝันจะนอนบนเปลที่ผูกกับต้นมะพร้าว หาดทรายคงนุ่มและเป็นสีขาว ท้องทะเลคงเป็นสีฟ้าคราม และฉันก็ทำทุกอย่างออกเดินทางตามแบบในพันทิป แต่พอไปถึงทุกอย่างมันกลับไม่เป็นอย่างที่คาดคิด หาดทรายไม่เป็นสีขาวและมันช่างปวดร้าวขยะเป็นลิตรเรื่องให้ใครผิน อยากให้ลองคิด คิดดู